สู่ 3,000 Subscriber
On when you're waiting for the song to start, so dance along to the beat of your heart.
สวัสดีครับพบกับผมช่องจ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลเด้อครับมื้อนี้เฮาก็สิไปนั่นเนาะไปเที่ยวผู้เดียวอยู่แล้วครับบินเดียววินเดียวมื้อนี้ เฮาก็สิไปหาดชมดาวเนาะเห็นแต่เขาว่าหาดชมดาวงามงามแฮงผมก็เลย ว่าสิมาเบิ่งกันนะชวนไผมาไผก็บ่ไปนำผมอะนะผมเลยบินเดียวอีกแล้วครับมื้อนี้ น้ำมันขีดเดียวคือเก่าอีกแล้วครับ ที่ขีดเดียวเที่ยวทั่วไทย <laughs> แต่ว่ามันไปทางไหนเนาะซะผมก็บ่จักได้ผมก็ไปตามป้ายแหล้วเนาะ โอ้อันนี้มันรีสอร์ทหาดชมดาวโอ้ยเนาะเดี๋ยวมันเขารีสอร์ทครับ <laughs> มันป้ายรีสอร์ทนึกว่าป้ายหาดชมดาวนะครับนี่เด้มันบอกแล้ว หาดชมดาวระยะทาง13เอ้ย1.3 เมตร นี่โอ้ยมาหอดไว้อยู่ครับ เพราะว่าก็เริ่มถ่ายคลิปมาตอนครึ่งทางนะครับ นี่เราก็หอดแล้วเด้ นี่แหละครับป้าย หาดชมดาวแอดนาตาล อุ้ยกว่าแล้วลืมหยังเนาะ ผมลืมไปไหนไหมครับลืมกระเป๋าเงินกระซังออกมาเบิ่งวิวซื่อๆเนาะ พาไปชมครับว่าวิวมันเป็นยังไงเนาะวิวมัน เป็นวัดครับ โอ้เด็ก โอ้ ถนนแบบ ปูนนะเป็นถนนอะไรวะคอนกรีตเนาะ อาจจะขรุขระมีกระตุกกระตักนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับถนนก็เป็นคล้ายๆแบบคลื่นระนาดเนาะ อ๋ออย่างสิมัน อย่าเป็นทางแดงเด้อ ผมกำลังลากรถใหม่ๆเลยโอ้ยอย่าลุยทางแดงเด้อล่ะ โอ้ มันเข้าไปเลิกแท้ <laughs> มันแม่นบ่จอน มันแม่นอยู่บ่ล่ะจอน โอ้ แม่นอยู่ครับ มาถืกทางอยู่ โอ้ โอ้ ครับ เฮาก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวหาหม่องจอดก่อนครับ จ้า หาดชมดาว จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อำเภอนาตาลเนาะครับ แล้วก็มาถึงแล้วเนาะ ครับ เฮาก็มาฮอดหาดชมดาวแล้วเนาะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะครับ ขี่รถเร็วอยู่นิดนึงอะนะครับ ก็วิวก็ธรรมชาติดีขนาดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิวแม่น้ำโขงให้เบิ่งเนาะครับ ครับ นี่แหละครับ วิวแม่น้ำโขงครับ ไผอยู่บ้านจังหวัดใกล้ๆ ก็มาเที่ยวได้เด้อครับ หาดชมดาวนาตาลเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ พู้นครับพี่น้อง แม่น้ำโขงครับ โอ้ครับ งามอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ไผว่างก็มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เด้อครับ งามอีหลีครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิลองย่างลงไปเบิ่งไกลๆ เนาะว่าหม่องโขดหินมันมีหยังแหน่เนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งกันเลยเนาะครับ Let's go ครับผม เฮาก็ได้ย่างลงมาเนาะครับ โอ้ แบบงามอีหลีเลยครับ มีอันนั้นเรือนำเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับ โอ้ เหมาะกับการถ่ายรูปขนาดเลยครับ เสียดายครับมาผู้เดียวเนาะ โอ้ย เหมือน ครับ โอ้ นี่ได้ปลาห้าโตพร้อมครับ
ต้องไหว้ครูก่อน ก่อนสิลงมาหั่น
ครับ ได้ปลาหลายอยู่บ่ครับพ่อใหญ่
ถ่ายไป ถ่ายไป นี่ปลาปาก ปลาบักมางครับ โอ้โห นี่ ใส่ลานครับ ใส่ลาน
โอ้ ไม่ได้หลายแต่พ่อใหญ่
ครับ ปลาใส่ลานเฮา
โอ้นะ
เออ โบราณดั้งเดิม ปลาโบราณเฮา โอเค ถ่ายลงคลิปไป
ครับผม
โอเค
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ถ่ายไป ถ่ายไป มานั่นวันเนี้ย
ก็สิพามาเบิ่งหม่องที่เขาหาปลาเนาะครับ ครับ โอ้ นะ ครับ โอ้ น้ำใสขนาดเลยครับ คันเฮาก็ย่างไปหม่องใกล้ๆ อีกเนาะครับ ซ่าย่างได้น่าสิประมาณหลายกิโลแล้ว หลายแคลอรี่แล้วมั้ง ไปเนาะ สิพาไปเบิ่งผาวัดใจเนาะครับ เมื่อยครับ ไกลขนาดเลย เมื่อย เมื่อย โอ้ย อ๋อ นะครับ เฮาก็ฮอดหม่องผาวัดใจแล้วครับ ครับ หม่องนี้เนาะครับ ที่เขาเอิ้นว่าผาวัดใจเนาะ เบิ่งในกล้องอาจสิน้อยนะครับ แต่หากมาเบิ่งอีหลี โอ้ สูงอีหลีครับ เบิ่งน้ำ น้ำใสขนาดเลยครับ โอ้ เฮาก็ย่างสำรวจไปเรื่อยๆ เนาะครับ โอ้ย ไขมันบ่ต้องพูดถึงครับ ลดหลายกิโลอยู่ครับ แล้วก็มาไกลเติบเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเนาะครับ โอ้ ครับ บรรยากาศ พู้น ไผมานี่ ไผบ่มานี่ถือว่าพลาดเนาะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าวิวงามขนาดเลยครับ โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับ ฝั่งนั้นก็เป็นอันนั้นเนาะ ฝั่ง สปป.ลาวเนาะครับ พู้นน่ะ ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวอุบลก็แวะมาเล่นหาดชมดาวแหน่เด้อครับ วิวมันงามอีหลีครับ สวยๆ เลยครับ ครับผม เฮาก็เข้าร่ม เข้าฮ่ม เออ เข้าฮ่มนั่นแหละ จากเฮาก็เข้าฮ่มก่อนเนาะครับ อุ้ย ฮ้อนหลายครับพี่น้อง เบิ่งพู้นครับ น้ำใสขนาดเลยครับผม อู้ ต้องมาเที่ยวให้ได้เลยนะครับ ถ้าจะ จ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า โอ้ย แบตก็ใกล้สิเบิดนำนะครับ เพราะว่าจ๋อมแจ๋มบ่ได้ชาร์จแบตมานำเนาะ จ๋อมแจ๋มลืมนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจ๋อมแจ๋มไปเที่ยวหาดชมดาวเนาะครับ ก็ขอบคุณที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้จ๋อมแจ๋มนำเด้อครับ ถ้าคนติดตามถึง 3,000 ซับสไครเบอร์ จ๋อมแจ๋มสิออกกล้องโกโปรนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณและลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ